สวัสดีค่ะ มาทำความรู้จักกับเทอร์โมมิเตอร์ดิจิตอลรุ่น DMT 4336 YAMADA กัน วัดไข้ได้แม่นยำและรวดเร็ว ปลายหัวยืดหยุ่นงอได้ และที่สำคัญกันน้ำด้วยนะคะ สามารถวัดผลได้ทั้งองศาเซลเซียสและองศาฟาเรนไฮต์เพียงแค่กดปุ่มค้างไว้ค่ะ สำหรับวิธีการใช้งานนะคะ ก็กดปุ่มเปิดปิดเครื่องนะคะ ก็จะมีเสียงดังขึ้นค่ะ และหน้าจอนะคะ ก็จะแสดงผล 188.8 องศามานะคะ นี่ แล้วเขาก็จะขึ้นค่าอุณหภูมิที่บันทึกล่าสุดค่ะ นี่เดี๋ยวเราจะมาลองวัดดูนะคะ สามารถวัดได้รวดเร็วและแม่นยำภายใน 10 วินาทีค่ะ เมื่อได้ยินเสียงสัญญาณเตือนนะคะ แปลว่าเครื่องได้ทำการวัดอุณหภูมิเรียบร้อยแล้วค่ะ สามารถใช้ได้กับทางช่องปาก รักแร้ และทวารหนัก เมื่ออุณหภูมินะคะสูงกว่า 37.8 องศา หรือว่าสูงกว่านั้นนะคะ ตัวเครื่องก็จะขึ้นสัญลักษณ์ High ค่ะ และมีสัญญาณเตือนดังขึ้นนะคะ เดี๋ยวเราจะมาสาธิตโดยใช้น้ำร้อนนะคะ สำหรับวิธีการเปลี่ยนแบตเตอรี่นะคะ ก็จะมีสัญลักษณ์รูปแบตเตอรี่เนี่ยขึ้นที่มุมขวาของจอนะคะ ให้เราดึงฝานะคะที่อยู่ด้านหลังออกนะคะ นี่เราก็จะเจอกับแบตเตอรี่นะคะ ตัวแบตนี้นะคะใช้แบตเตอรี่ 1.5 โวลต์นะคะ โดยที่เวลาจะแกะนะคะ ให้เราใช้นะคะของแหลมหรือว่าจะใช้มือก็ได้ค่ะ นี่เอาออกแบบนี้นะคะ แล้วก็ใส่เข้าไปใหม่ค่ะ และเมื่อเปลี่ยนแบตเตอรี่เสร็จแล้วนะคะ เราก็สามารถกดใช้งานได้ปกติค่ะ เพื่อรักษาอายุของแบตเตอรี่นะคะ เมื่อเราใช้งานเสร็จแล้วเนี่ยให้เรากดปุ่มปิดด้วยนะคะ แต่ว่าถ้าสมมติว่าเราไม่ปิดการใช้งานเนี่ย เครื่องก็จะดับอัตโนมัติภายใน 10 นาทีค่ะ ของดีๆแบบนี้เนี่ยควรมีติดบ้านกันไว้แล้วนะคะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อน บ๊ายบาย